เดี๋ยวซื้อวันนี้ซื้อคุณป้าก่อนแต่ถ้าไม่อร่อยเอามาคืนได้ไหม
ได้ไม่มีปัญหา
เอามาคืนได้ด้วยเหรอ
ซื้อเนื้อเนี่ยแถมใบตองให้ด้วย
ยังไงนะครับ
ซื้อเนื้อแถมใบตองให้ด้วยนะ
นี่คุณยายอยู่บ้านหลังนี้ป่ะครับ
อยู่แต่บ้านนะบ้านขายไปแล้ว
อ๋อนี่คือมาอาศัยอยู่
อาศัยเขาอยู่
อ๋อ
บ้านก็ยังไม่มีอยู่ เขาจะไล่ไปอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ก็ไล่แล้วก็ต้องไปใช่ไหม
ก็เลยต้องสู้เนาะ ถ้าไม่สู้ก็
ตายเลยใครไม่ยอมอดตายอ่ะ
ไม่เช่าแต่ได้ช่วยนะครับใน EP แรกนะครับที่ได้ทำขึ้นมานะฮะผมได้รับการตอบรับนะฮะถือว่าดีเลยนะครับผมมีการคอมเมนต์เข้ามานะฮะอย่างถล่มทลายนะครับ ผมก็ยังคงเชื่อว่าสิ่งที่เราทำออกไปนะครับเป็นมิตรกับสังคมนะฮะเป็นการช่วยเหลือสังคมนะครับ เราก็จะได้รับการตอบรับที่ดีนะฮะวันนี้นะครับผมเลยเดินหน้าทำสิ่งที่ดีต่อไปนะฮะโดยการขับรถไปเรื่อยๆนะครับแล้วเรามาดูนะว่าสองข้างทางเนี่ยมีคุณป้าคุณน้าคุณอาเนี่ยขายของอะไรกันบ้างนะฮะผมไปเจอคุณป้าท่านหนึ่งนะฮะแล้วก็หม้อใบหนึ่งนะฮะ ก็เลยลองลงไปดูว่าคุณป้าเขาขายอะไรนะฮะ นี่เห็นยายนั่งอยู่ไหม นี่มีคนมาซื้อแล้วเห็นไหม เดี๋ยวลงไปดูไปช่วยยายซื้อผมดูแล้วน่าจะอายุเยอะแล้วนะฮะแต่คุณยายเขายังคงทำงานยังคงทำของมาขายนะฮะก็ถือว่าเป็นคนสู้ชีวิตนะฮะแบบนี้นะฮะน่าสนับสนุนมากครับเดี๋ยวผมจะ ลองลงไปดูว่าคุณยายเขาขายอะไร ยายสวัสดี คุณยายขายอะไรครับเนี่ย
ขายยำปลาดุกฟูขายข้าวโพดขายห่อหมก
ยำปลาดุกฟู
จ้า
ข้าวโพด
จ้าแล้วก็ห่อหมก
แล้วก็ห่อหมก
อ๋อนี่ติดข้าวโพด
ขอดูห่อหมกหน่อย
เรากระหล่ำไปยอแล้วก็หัว
อันนี้ห่อหมกอะไรอะยาย
ห่อปลาช่อน
ห่อหมกปลาช่อนเหรอ
จ้า
อันนี้ห่อเท่าไหร่ครับ
ห่อละ35จ้ะ
สอบถามไปนะคุณป้าก็ขายห่อหมกนะฮะยำปลาดุกฟูแล้วก็มีข้าวโพดนะฮะ แสดงว่าทุกวันก็ขายตรงนี้
ขายตรงนี้
เดี๋ยววันนี้นะครับ ลองชิมห่อหมกคุณป้าก่อนถ้าอร่อยเดี๋ยวจะมาอุดหนุนเพิ่มอีกโอเคไหม
ลองชิมได้เลยห่อหมก
เดี๋ยวซื้อวันนี้ซื้อคุณป้าก่อนแต่ถ้าไม่อร่อยเอามาคืนได้ไหม
ได้ไม่มีปัญหา
เอามาคืนได้ด้วยเหรอ
ซื้อเนื้อเนี่ยแถมใบตองให้ด้วย
ยังไงนะครับ
ซื้อเนื้อแถมใบตองให้ด้วยนะ
แถมใบตองให้ด้วยคือไงฮะ โอ้โหคุณยายเล่นมุกผมมึนเลยเนี่ย ถือว่าเป็นคนที่ ไม่เครียด
ไม่ค่อยเครียด
เนาะ
เครียดไปบางครั้งไม่มีตังค์อะเครียด
วันนี้มีตังค์วันนี้ไม่เครียด
ก็มีน้อย
มี <laughs> อ้าวมีตังค์ไหมวันนี้
ก็มีที่ขายห่อหมกเนี่ย
เอาที่ยายมีตังค์กลับบ้านดีกว่าไม่ช่วยยายซื้อแล้ว
อารมณ์เสียขาย
แซวเล่นแซวเล่น
เอาค่ะเนี่ยจะได้เย็บ
เอามาหยิบไม้หมดเลยครับคุณป้า ไม่อร่อยเอามาคืนนะ
อุตส่าห์แถมใบตองให้
ผมกินไม่หมดหรอกผมแจกคนที่เขามาได้ไหม
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม
โชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ครับผมครับครับ คุณป้าขายถูกเนอะ
ถูกก็ชอบ
ห่อ 35
ล้วนๆกะทิล้วนๆไม่ได้ปนแป้ง
เนอะ แล้วกำไรไปอยู่ไหนหมดเนี่ย
ไม่ได้คำนวณหรอกวัน200-300เราก็อยู่ได้กับน้ำค่าไฟ
นี่คุณยายอยู่บ้านหลังนี้ป่ะครับ
อยู่แต่บ้านนะบ้านขายไปแล้ว
อ๋อนี่คือมาอาศัยอยู่
อาศัยเขาอยู่
อ๋อ
บ้านก็ยังไม่มีอยู่
อืม
เขาจะไล่ไปอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้เขาไล่แล้วก็ต้องไปใช่ไหมโดนทางหมดแล้วก็เงินก็หมดลูกป่วย
อืม
รักษาลูกไปเยอะ
ครับ ก็เลยต้องสู้เนาะ ถ้าไม่สู้ก็
ตายเด็กใครไม่ยอมอดตายอ่ะหมามันยังไม่ยอมอดตายเวลามันหิวข้าวมาขอกิน
อ๋อ
<laughs>
อา
คุณป้าท่านนี้นะฮะอายุราวๆประมาณ70กว่าแล้วนะฮะ แต่หัวใจเขานะครับไม่ท้อถอยนะฮะยังคงลุยและสู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับรายได้ส่วนหนึ่งคุณป้าเขาก็จะมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะฮะแต่ส่วนหนึ่งนะฮะนำไปซื้ออาหารนะครับแล้วมาเลี้ยงสุนัขจรจัดนะฮะที่ไม่รู้ใครมาปล่อยนะฮะเยอะแยะมากมายนะฮะ
คุณยายเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวด้วยเวลาหมามาขอกินแล้วคุณยายทำไง
ก็คลุกข้าวมันกินดิก็คลุกข้าวมันกินดิ
อ๋อโอเค <laughs> ไม่น่าถามเลย
มันหิวมันอะ
หมาที่นี่มีคนเขาเอามาปล่อยทิ้งไว้ตัวเมีย3ตัว แล้วทีนี้อ่ะก็เลี้ยงไว้แม่มันโดนรถชนก็เลี้ยงไว้มันท้องไงทิ้งลูกเอาไว้ให้เลี้ยง
ครับแล้วปกติแล้วค่าอาหารใครเป็นคนออกอะครับ
เนี่ยแหละพี่เป็นคนออกเอง
พี่ออกเองเหรอครับ อืม
ก็ซื้อไก่ซื้อตับซื้ออาหารเม็ดซื้ออะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างงี้ข้างทางมีรถวิ่งเขาไม่โดนชนเหรอ
เขาอยู่ริมถนนเขาเคยโดนเขาชินแล้วไงเขาจะรู้แต่ตัวน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันเพิ่งออกมามันไม่มีบ้านกลัวมันโตแล้วมันจะโดนรถชน
ก็อันนี้คือเราทำเองหมดเลยบ้านเนี่ย
ทำไว้
ทำไว้กันเขาวิ่งออกไปโดนรถชนเพราะเขายังเด็กอยู่
ใช่เพราะตอนนั้นมันเป็นลูกหมาอยู่
อ่ะเดี๋ยวเหมาคุณป้าแล้วกัน
เนี่ย
เดี๋ยว
280
คุณป้าอันนี้ 1,000 บาทเป็นค่าห่อหมกกับค่าของ
จ้าขอบใจจ้า
แล้วอันนี้อีก 1,000 เป็นค่าอาหารหมา
จ้าขอให้เจริญเจริญนะจ้าขอให้อยู่เย็นเป็นสุขกันนะขอให้อายุมั่นขวัญยืนลูกขอบใจชื่ออะไรจ๊ะ
ครับ เนาะ ชื่อเอ็มครับ
ชื่อเอ็มโอ้ใจดีจังเลยโอ้เอ็ม16เอ็มอะไร
ครับ ครับคุณป้า ผมต้อง M 1,000 ไปเลย
เอ็มร้อย
M 100อ่ะ M 100
อ๋อเอ็มร้อย <laughs> รวย เอ็มร้อยนี่ไม่รวยนะแค่ร้อยเดียว
โหคุณป้าเนี่ยคุณป้าให้พรผมอีกแล้วเนี่ยได้100 เดียวเอง
<laughs>
เป็น M ล้านเลยไหม
เอ็มล้าน
โอเคครับขอบคุณมากครับ
จ้าขอบใจจ้าขอบใจทุกคนนะ
ครับผม ถึงเขาเองนะครับจะเหนื่อยและยากลำบากนะฮะแต่เขายังคงมีน้ำใจนะฮะที่จะดูแล เขาเรียกว่าเพื่อนมนุษย์นะฮะก็คือสุนัขนั่นเองนะฮะยังมีจิตใจนะครับที่มีการเลี้ยงดูนะครับมีการแบ่งปันนะฮะผมเชื่อว่าสิ่งตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วนะฮะคือไม่จำเป็นต้องมีเงินทองมากมายนะฮะแต่เพียงแค่เราพอมีนะฮะแล้วเราก็แบ่งปันนะครับให้กับเพื่อนมนุษย์เรานะฮะไม่ว่าจะเป็นคนก็ดีนะฮะหรือจะเป็นสุนัขก็ดีนะฮะหนึ่งท่านนะครับก็ทำงานนะครับสู้ชีวิตแต่อีกหนึ่งท่านนะครับก็ยังคงที่จะช่วยเพื่อนมนุษย์นะฮะผมเชื่อได้ว่าคนคนนี้นะครับมีหัวใจงดงามมากๆนะครับถ้าทุกวันนี้นะฮะในสังคมเรานะครับมีการเผื่อแผ่และมีการแบ่งปันกันอย่างนี้นะฮะจะทำให้สังคมเราเนี่ยมีความน่าอยู่มากขึ้นกว่านี้นะฮะ วันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม